สวัสดีค่ะโค้ชปุ๊กกี้นะคะวันนี้จะชวนเพื่อนๆนะคะมาลดขาเบียดกันนะคะแบบไม่ต้องกระโดดลองไปดูท่าตามนี้นะคะ
But you see, it's not me, it's not my family. In your head, they are
ค่ะเริ่มจากท่าแรกเลยนะคะเราจะใช้วิธีการนะคะ กางขานะคะประมาณหัวไหล่นะคะแล้วก็ถอยเท้าไปด้านหลังนะคะเฉียงนะคะให้สุดนะคะลึกๆแล้วก็ใช้วิธีการย่อลงไปนะคะแบบนี้นะคะเกร็งท้องนะคะ หน้าตรงนะคะเราจะทำสลับกันเลยนะคะซ้ายและขวา นะคะนับเป็น1ครั้งนะคะ แบบนี้ โอเคนั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
In your head,
ท่าต่อไปนะคะกางขานะคะให้กว้างนะคะ แล้วก็ปลายเท้านะคะเฉียงไป45องศานะคะ พับ สะโพกนะคะไปด้านหลัง นะคะโดยที่ หัวเข่านะคะกับ ปลายเท้าไปทางเดียวกันนะคะ ย่อลงไปนะคะโดยที่หัวเข่าจะไม่เลยปลายเท้านะคะ แบบนี้ ช่วงดันขึ้นนะคะหายใจออก เกร็งก้นด้วยนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ
Who are we mistaken? But you see, it's not me, it's not my family. In your head, they are fighting with their tanks and their bombs and their bombs and their guns. In your head, they are crying. In your head, in your head.
ท่าต่อไปนะคะยืนนะคะ พอดีกับ หัวไหล่นะคะแล้วใช้วิธีการ แตะนะคะเอาปลายเท้าแตะด้านหน้านะคะเฉียงนิดนึงค่ะเกร็งลำตัวนะคะไว้ไม่ให้ล้มนะคะแล้วก็ใช้วิธีการเตะขาขึ้นนะคะแบบนี้ แล้วก็กลับมาเตะที่เดิมนะคะแบบนี้ ช่วงเตะนะคะหายใจออก เราจะทำทั้งซ้ายและขวานะคะทำทีละข้างนะคะ มาค่ะเริ่มกันเลยค่ะ
In your head, in your head, zombie, zombie, zombie. In your head, zombie, zombie, zombie. What's in your head?
ค่ะท่าต่อไปนะคะมือเท้าเอวนะคะแล้วก็ก้าวขาไปด้านข้างนะคะ เยอะๆนะคะแล้วก็นะคะใช้วิธีการพับสะโพกค่ะไปด้านหลังนะคะหัวเข่าไม่เลยปลายเท้าค่ะย่อลงไปนะคะให้สุดใครย่อไม่สามารถย่อได้ลึกนะคะก็เอาแค่นี้พอแต่ถ้าใครย่อลึกได้ก็ย่อไปให้สุดนะคะหัวเข่าก็คือจะไปทางเดียวกับปลายเท้านะคะแล้วก็จะไม่เลยปลายเท้านะคะย่อลงไปแบบนี้นะคะกลับมาท่าเดิมค่ะสลับข้างเลย แบบนี้นะคะจะตึงมากตรงบริเวณขาด้านในนะคะ ดันสะโพกไปด้านหลังตอน ขึ้นมาก็หายใจออกนะคะ โอเคนั้นเราทำกันเลยนะคะ
Another head hangs slowly, child is slowly taken. And the violence causes such silence. Who are we mistaken? But you see, it's not me, it's not my family. In your head, they are fighting with their tanks and their bombs and
ท่าต่อไปนะคะยืนกางขาประมาณหัวไหล่นะคะใช้วิธีก้าวขาไปด้านหน้านะคะแล้วก็ย่อลงนะคะ ย่อลำตัว ลงตรงๆนะคะแล้วก็ให้หัวเข่าเนี่ยไม่เลยปลายเท้านะคะแล้วขาไม่บิดซ้ายบิดขวานะคะย่อลงไป นะคะแล้วก็ดันกลับมานะคะ สลับข้างได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะหัวเข่าด้านล่างนะคะไม่ชนพื้นนะคะ เกร็งลำตัวนะคะ แบบนี้ เริ่มกันเลยค่ะ ค่ะจบไปแล้วนะคะเพื่อนๆลองไปฝึกทำดูนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะใครคิดว่าง่ายนะคะก็พิมพ์ลงมาได้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะถูกใจกดไลค์นะคะชอบใจกดเลิฟนะคะถ้าอยากสวยก็แชร์ด้วยนะคะ
Zombie, zombie.